เอาละผมไม่รู้ผมจะพูดว่าอะไรผมเราจะไม่พูดว่านี่คือการแคสเกมโอเค ผมไม่ได้มาเพื่อแคสเกมหรืออะไรก็ช่างที่เป็นการทำให้คุณรู้ว่าผมจะทำอะไรในเมื่อผมจะทำสิ่งนั้นคุณรู้อยู่แล้ว และถ้าถามว่าการที่คุณได้เห็นคลิปนี้นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายถึง ผมก็แค่คนขี้เสือกที่อยากรู้ว่าไอ้เกมบ้านี่มันมีอะไร และคุณก็เช่นกันเราไปเลือกอะไรดีกว่า ผมแค่อยากรู้ว่าไอ้ เกมบ้านี่มันมีอะไร
In the year nineteen forty, in a secret laboratory deep within the Soviet Union, a group of ambitious researchers
ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์โครงการลับของรัฐบาลโซเวียต การสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวครั้งแรกได้เริ่มต้น ขึ้น
embarked on an experiment that was meant to change the course of soldiers.
และมีการ สื่อสารต่อกลับมาใน ปีต่อมา คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่แย่คืออะไร สิ่งที่แย่ก็คือการที่คุณ
Individuals capable of staying awake
นั่งดู
and fighting in the most challenging conditions.
ภาษาที่กำลังขึ้นอยู่ตรงหน้า แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือ
Their achievement
คุณฟังมันไม่ออก
and devised a genius, controversial experiment
คุณก็ไม่รู้มันพูดพร่ำอะไร ทั้งที่มันเป็นแค่ R หรือ I หรือ E A E I O U มันเป็นภาษาง่อยๆ
subject inhuman subjects to extreme sleep deprivation.
ที่เราสามารถเข้าใจมันได้ง่าย ๆ
And they considered the sleep experiment
แต่ผม กลับไม่เข้าใจ ผมนั้นมาเข้าใจภาษาที่มีคำว่า
failure
กอไก่ถึงนอนกฮูกโดยที่ผมไม่สามารถท่อง
and a cautionary tale about how far science should not go in pursuit of progress.
กอไก่ถึงนอ นกฮูกได้ด้วยซ้ำ A B C ยังท่องไม่ จบเลย
I believe the experiment was a success,
ให้ ตายเถอะวะ ผมจำได้แค่ A E I O U
and you will find out why.
R R R E E O O ไดโนจอมป่วน ผมจำได้แค่นี้ นี่ผมกำลังอยู่ในมิติที่ห้าใช่ไหมเนี่ย ออกรายการพี่ป๋องผมคงจะบ้าตายแง่ๆมาเรามาดูกันว่าไอ้เกมบ้านี่มันจะมีอะไรทำให้ผมรู้สึกกลัวได้บ้าง และถ้าถามว่าทำไมผมถึงทำไมผมถึงต้องปิดไฟ ไม่ใช้ green screen โง่ๆด้านหลังนี้ที่จริงๆแล้วผมโดนหลอกให้ซื้อมา ง่ายๆเลยนะ ผมแค่อยากสัมผัสอารมณ์หวาดเสียวเหมือนคุณ แน่นอนว่าการตกแต่งของโรงแรมที่ไม่มีทางเข้าเพดานขึ้นลามืดไปทั่วห้อง มันคงจะดูดี ถ้าผมปิดไฟเล่นไปด้วยอ้อพระเจ้านี่ผมอยู่ในบ้านแม่มดหรือยังไงวะเนี่ย ผมคงจะโดนสาปคุณคงต้องเตรียมนมแก้สถานะมาแล้วล่ะ เอาละนี่คงเป็นตู้โทรศัพท์เคลื่อนที่ยุคปีแปดหกโบราณชิบหาย ผมคงต้องกดตัวเลขอะไรสักอย่างเพื่อให้มันทำงาน ซึ่งเออคงทำงานอยู่หรอก แม่งเหมือนคนเอาห่อสำลีสามแท่งมาแปะรวมกันแล้วก็เอาสายไฟมาแปะแปะแปะเพื่อให้มันดูฉลาดขึ้น แต่ผมบอกให้ว่า ผมคงจะโทรสั่งกับข้าวในตู้นี้ได้อยู่หรอก ถ้ามันมีเอ่อหูอะนะเอาละโรงแรมสยอง โอ้ใครเอาตู้ซักผ้าไว้ตรงนี้เนี่ย เอ่อผมคงต้องบอกเจ้าของโรงแรมว่าถ้าคุณจ่ายเงินล่วงหน้า เป็นเงินเต็ม คนส่งของเจ้าของมากองไว้ตรงนี้แล้วก็ทางใครทางมัน ทางที่ดีคุณควรจะจ่ายแค่ครึ่งนึง และบอกว่าถ้ามึงไม่เอาของไปวางในห้องที่กูสั่งไว้จนหมด กูจะไม่จ่ายอีกครึ่งหนึ่งเอาละถ้าผมเป็นลูกค้าที่ดีผมควรจะต้องจำลูกเลขที่ห้องตัวเองได้ และมันควรจะเป็นห้องนี้ ซึ่งไม่น่าใช่เพราะมันล็อกอยู่ และเมื่อกี้ผมเคาะยังกับจะไปบุกจับโจรค้ายาอย่างอย่างนั้นเลย ผมก็ต้องเดินกลับไปทางเดิม เพราะเจ้าของห้องคนเก่าลืมล็อกเอาท์ออกไป เอาละเหมือนเจ้าของห้องจะล็อกเอาท์ออกไปแล้ว ผมคงไม่รบกวนเวลากินข้าวของพวกเขานะ เพราะว่าผมก็หิวเหมือนกัน ถ้าเกิดเขากินข้าวอยู่ ผมก็อยากจะกินข้าวด้วย ผมเข้าใจนะว่าการที่เรานอนในห้องแอร์เนี่ยมันสบายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรไปนอนพื้นเย็นๆให้ไข้กินนอนอย่างนั้นเดี๋ยวปอดบวมแน่นอนเชื่อผมห้องน้ำกลางๆที่ไม่จ้างแม่บ้านมาขัดจ้างแม่บ้านเดือนละสองวันละสองร้อยคงไม่ตายห่าหรอกมั้งผมว่าถึงแม้โรงแรมจะมีประมาณห้าสิบห้องก็ตามทีแต่ห้าสิบคนแม่บ้านจะเป็นอะไรไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาละเฟอร์นิเจอร์กระจัดกระจายหวังว่า คงจะมีคนมาเก็บกวาดเร็วๆนี้นะผมคงไม่อยากจะนอนพื้นแล้วก็หนาวตายเหมือนคนที่อยู่ข้างหน้าผม เออเพื่อนทนายหนาวนะก็ควรจะรู้ว่าแอร์อยู่ตรงไหนนะโอ้อะไรวะเนี่ยเก้าสองหนึ่งนี่คงจะเป็นหวยลอตเตอรี่ที่ครูปีเชหาและชายคนนี้อาจจะโดนครูปีเชยิงในระหว่างที่เขากำลังหลบหนีมาที่ห้องโดยที่มีคราบเลือดติดอยู่ตรงนี้ผมอนุมานได้เลยว่าเขาโดนยิงไม่ต่ำกว่าสองเม็ดสู้สุคตินะพ่อหนุ่ม โรงแรมนี่ดีจังเลยมีบริการร้องเพลงกล่อมนอนด้วยผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำห้องที่มีปุกันเสียงหนาๆกันเวลาที่คนตะโกนด่ากันหรือกำลังทำกิจกรรมยามว่างอยู่คือผมอยู่ข้างห้องเขาแค่นี้เองอ่ะเปิดประตูออกมาก็ได้ยินเสียงเขาฮัมเพลงแล้วอ่ะนี่เขาแค่ฮัมเพลง ยังได้ยินขนาดเนี้ยไม่ต้องถามเลยว่าตอนนี้เขากำลังมีความสุขจนขึ้นสวรรค์หรือตกนรกนั้นจะได้ยินขนาดไหนผมคงจะฝันร้ายแน่นอนเลยถ้าผมพูดอย่างนี้ออกไปอ่ะ สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับคือผมจะยืมใช้บันไดหนีไฟของห้องนี้สักหน่อยพอดีว่าห้องผมมันไม่มีบันไดให้ลงน่ะ โอ้นี่คงทะลุไปห้องอีเจที่กำลังทำเพลงอยู่ขอบคุณมากเจ๊ครับถ้าจะช่วยกรุณาผ่อนเสียงของเจ๊ หวังว่าเจ๊จะมีความสุขในวันฮาโลวีนนะอายไลเนอร์โต๊ะแต่งหน้าผมคงจะอยากอยู่เห็นคุณหรอกนะถ้าเกิดว่าคุณไม่โผล่ออกมาเป็นเอ่อร่างเงาดำๆในกระจกเงามืดอะผมคงจะอยากเห็นคุณมากเลยว่าคุณจะสวยสักแค่ไหนหยุดไอ้เพลงนรกนี่ก่อนได้ไหมมันทำให้ฉันประสาทเสียนะจอนี่ เสียงบ้าอะไรวะ ผมคงจะดื่มนมช็อกโกแลตเยอะเกินไปอะวันเนี้ยโอเคถ้านี่เป็นความฝันผมคงจะตื่น ตื่นขึ้นมาจากความฝันแล้วก็ชงกาแฟร้อนๆแล้วบอกว่าห้ามหลับไม่งั้นมึงซวยแน่โอเคแล้วของเล่นโง่ๆหนึ่งคันกับสำรับไพ่อูโน่เอาเป็นว่าถ้าใครที่กำลังดูคลิปนี้ช่วยแปลในเรื่องให้ผมหน่อยช่วยแปลมาในคอมเมนต์เลยว่าไอสิ่งที่มันคุยกันตอนต้นคลิปมันคืออะไรมันมันมันหมายถึงอะไรคือผมไม่รู้ โอเคไอ้หนูฉันรู้ว่าการเป็นการเป็นของเล่นมันแย่นะแกต้องทนอยู่กับเด็กอายุประมาณเจ็ดขวบครึ่งที่กำลังซุกซนอยากเป็นหมอฟันอยากเล่นหมากเก็บอยากเป็นทหารกำลังเบียวแต่ฉันเข้าใจนะว่าการเป็นตุ๊กตาเนี่ยมันแย่สำหรับนายเพราะนายกำลังถูกเด็กเจ็ดขวบครึ่งเอาหัวจุ่มส้วมโดนฉีกถึงโยนโยนเข้าข้างฝาเมื่อเด็กไม่พอใจเวลาอยากได้นมหรือไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตแต่นายไม่จำเป็นต้อง ตาแดง Shit ฉันกำลังหมายถึงแกตาแดงมากเลยเพื่อนแกควรไปหาหมอแกคงจะมีเศษขาแมงวันทิ่มตาไม่ก็ดูดกัญชาหรือผียามากเกินไปซึ่ง ฉันสงสารนายว่ะเพื่อน แต่ฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วย แกคงจะเจอเจ้าของที่ดีกว่านี้ ไปแล้ว เอาละได้เวลากดหมายเลขที่ถูกต้องให้กับเครื่องคิดเลขอันโตของปี แปดศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ และ let's go นี่คือเสียงตอนที่ผมกำลังอบไมโครเวฟและขนมปังใกล้สุก มันจะเป็นเสียงอย่างนี้แหละ ผมจำได้ ผมควรจะออกจากตรงนี้และไปให้ไวที่สุด ไม่งั้นละผมคงจะกลายเป็นกล้วยปิ้ง โอ้ shit ครอบครัวอีก เรียกรถดับเพลิงด้วยที่ห้องสองเกิดการระเบิด มีคนเปิดเตาแก๊สเอาไว้ตอนนึ่งขนมปัง ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไอ้หนูฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าถ้าแกหิวแค่หนึ่งเก้าหนึ่งไปสไปสั่งเดลิเวอรี่เขาจะส่งข้าวมาให้แกกิน ไม่ใช่ไปขโมยหมาคุณนายจอห์นสันและเอาไปย่างอยู่หลังบ้าน รู้ไหมว่าสิ่งที่แกทำมันผิดกฎหมายข้อไหน โอ้สามสิบวันเลยเหรอ อ่าผมคงจะบ้าตายในห้องเล็กๆ มีเงินรางวัลไหมในอนาคตอีกสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย คุณจะรู้จักมิสเตอร์บีทเขาจะเป็นคนที่ทำรายการเอ่อขังตัวเองไว้ในห้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จ้างคุณด้วยเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และให้อยู่ในห้องเล็กๆ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งมันดูมีแรงจูงใจมากกว่าการที่คุณเอาผมมาขังแล้วก็ปล่อย นั่นไม่ใช่เสียงตดแน่ใช่ไหม คุณ ไอ้เวรน่ะมันลมควันผมน่ะนี่ไม่ใช่ปีทศวรรษที่ สี่สิบ นะนี่ไม่ใช่ปี สี่สิบ นะเว้ยทำอย่างกับพวกนาซีลมแก๊สอย่างนั้นแหละไอ้พวกเวรตะไลเอ้ยรู้นะว่าตอนสงครามนะทหารโซเวียตเจออะไรมาแต่นี่ไม่ใช่ว่าจะเอามาทดลองกับผม นายก็เขาลงกับทดลองนี้เหมือนกันนะเพื่อนฉันโชคดีนะที่มีเพื่อนร่วมห้องเอ่อเป็นคนขยันอ่านหนังสือเหมือนนายหวังว่าเราจะได้ออกไปกินน้ำชาไม่ก็เลี้ยงเหล้ากันสักแก้วหนึ่งว้าวโคตรมิตรภาพเลย ออกยังไงวะเนี่ยโอเคจากที่ผมจับใจความได้ไอเสียง Good evening ไอเมื่อกี้มันบอกผมว่าผมได้เข้าร่วมการทดลอง Super Soldier เป็นเวลา สามสิบ วันโดยการห้ามนอน ผมไม่เข้าใจว่าการที่เราจะสร้าง Super Soldier โดยการไม่หลับไม่นอนเนี่ยมันจะทำให้เรา ยังไงอ่ะคุณเข้าใจออกคุณนึกออกไหมคุณเคยอดนอนหนึ่งวันเพื่อทำ thesis หรือเปล่าไม่ thesis มันยาวกว่านั้นแน่นอนและผมบอกเลยว่าการที่คุณได้นอนวันละสองชั่วโมงเนี่ยคุณไม่ได้กลายเป็น super soldier หรอกคุณได้กลายเป็นหมีแพนด้าขอบตาดำซะเปล่าเชื่อผมได้อยากสร้าง super soldier ก็ไปจ้างนักวิทยาศาสตร์มาสิวะไม่ใช่จับคนมาขังและให้ดมตดคนป่วย เอาละมีชั้นหนังสือโต๊ะ enchant อยู่ตรงนี้มีกระดานไว้บอร์ดที่เป็นผีโปรตุเกสมาเอาชอล์กเขียนมีวิทยุที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ที่มันกำลังทำประสาทผมเสียผมจะต้องเอาตัวหนังสือที่อยู่บนกระดานพร้อมตัวเลขไปเขียนในในในวิทยุนั่นซึ่งมันเกี่ยวกันยังไงผมก็ไม่รู้แต่ผมจะลองดู แอล ดับเบิลยู สาม หนึ่ง สอง สาม วี เอช เอฟ ไฟว์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Modern Warfare สอง ผิดแล้วภายในปีนี้จะมี Modern Warfare สาม ซึ่งนายควรจะซื้อมันมาลองนะ Pre-order ก่อนเล่นๆก่อน เจ็ด วัน โอเคปะ Modern Warfare สอง ผู้หญิงและเด็ก เฟมินิสต์เออไม่ไม่ผมไม่ได้หมายถึงฉันจะฉันฆ่ามันทั้งหมดนั่นแหละนั่นคือภารกิจของฉัน ฉันทำลายอาคารนั่น ฉันไม่มีทางเลือก ฉันเชื่อว่านั่นคืออะไรสักอย่างอ่านไม่ออกแต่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 ใจเขาไม่ต้องการจะทำอย่างนั้น ผมเข้าใจได้ประมาณนั้น นี่ผ่านมาเท่าไหร่แล้วที่ฉันร่วมโครงการบ้าเนี่ยสี่วันห้าวัน โอ้ยเฮียเฮียเฮียเออ มึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงโดน force ดึงเหรอเมื่อกี้มันเกิดเฮียอะไรขึ้นกูโดนพลัง force ดึงเหรอวะผมไม่อยากจะรู้ผมไม่อยากจะรู้ว่าคนที่กลายร่างก่อนหน้าผมที่อยู่ในห้องนี้เขากลายเป็นวิญญาณ อี ทรี หรือกำลังปล่อยกระแสจิตเป็นดราก้อนบอลผมไม่รู้เลย โอ้มีเอกสาร ซึ่งคุณก็คงไม่ต้องเดานะว่าผมอ่านมันไม่ออก เกี่ยวกับ ใครมาลากบ้าอะไรแถวนี้ตอนตีสองวะเนี่ย ลุง ที่นี่ปิดแล้วไม่รับซื้อเศษเหล็ก ไม่รับซื้อเศษเหล็กถ้าลุงคิดว่าผมจะ โอ้ให้ตายด้วยวะแก ผมว่าลุงแกคงจะเหงาแหละผมรู้ว่าการที่โดนเมียทิ้งมันรู้สึกยังไงไม่ผมไม่เข้าใจผมพูดไปงั้นแหละมันเป็นข่าวเกี่ยวมันเป็นข่าวเกี่ยวกับฆาตกรปริศนาอ่ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในหนัง horror film อะไรประมาณนั้นอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น อะไรประมาณนั้นผมไม่รู้ผมไปได้แค่นี้ โอ้ shit ค่อยๆเปิดเป็นไหม ต้องให้ฉันสอนมารยาทการเป็นผู้ดีของชาวตะวันตกหรือยังไงอีเวนเอ้ยถ้าฉันเจอแกแล้วก็ฉันจะอัดแกให้น่วมเลยนี่กูอยู่ในบ้านเจสันวอร์ฮีหรือยังไงเนี่ย โอ้ช คุณรู้จักลูลูสวาดไหมคุณเคยดูมังงะเรื่องลูสวาดไหมอย่าดูเลยเชื่อผมเถอะผมพูดไปงั้นแหละอย่าไปหาดูเลย เอาละคุณคุณไม่รู้หรือยังไงว่าคุณไม่ใช่แบทแมนการที่คุณห้อยหัวอย่างนั้นมันทำให้ นั่นมันใครวะน่ะ เจ้าของวง The Beatles เหรอ ผมไม่ฟังเพลงบูผมไม่ฟังเพลงบูหรอกนะผมฟังแต่ Radio Gaga เอาแทงเอา เอา ผมรู้ว่าถ้าคุณอยากไปเป็นไมค์ไทสันถ้ายุคนั้นก็คงเป็นมูฮัมหมัดอาลีคุณควรใช้หมัดไม่ใช่ของแหลมทิ่มไปที่กระสอบทรายซึ่งนั่นไม่ใช่ไม่ใช่กระสอบทรายแน่เขาคือเจฟ the Killer เนี่ยเขาคือฆาตกรต่อเนื่องในข่าว ผมหวังว่าสิ่งดีๆที่ผมเคยทำมาบนโลกใบนี้จะคุ้มครองผมให้ปราศจากความมืดหรืออะไรก็ช่างที่กำลังรอกินกระปูผมหรือรอสวดดากผมในเงานั่นน่ะ ให้ตายเลยว่างบงบรัฐบาลมันมีน้อยขนาดนั้นเลยหรือไงวะแค่แสงไฟยังไม่สว่างเลยนี่ฉันมาโผล่ที่ไหนแล้วล่ะเนี่ยนี่คงเป็นฝันที่บ้ามากผมฝันว่าตัวเองเจอทั้งคนขายเศษลากศพหมาไปทั่วเจอเจฟเดอะคิลเลอร์ที่กำลังจะเป็นนักมวยแชมป์โลกแล้วผมก็ทะลุมาบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยนี่ผมไม่ใช่โจรซะหน่อยนะแล้วก็มี อาร์ ทู ดี ทู หลุดมาจาก Star Wars หมุนกระจกไปด้านหน้าด้านหลัง ว่าเป็น ผม เชี่ย จ่าสิบเอกโรสแมนพันตีสองกองร้อยที่สาม บ้าสิ้นดี แสดงว่านี่เป็น puzzle มันต้องทำให้เรารู้ว่ามันมันต้องมีอะไรสักอย่างในห้องแต่ละห้องที่เราต้องไปและไอ้กระจกนี่มันมีส่วนเกี่ยวอะไรกับห้องที่เรากำลังจะเดินไป โอเคเฮ้ยเหี้ย สะดุ้งไปหนึ่งดอกไอ้บ้า มีคำกล่าวของบิลเบอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าเราไม่ควรทำสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และเราไม่ควรเดินไปในทางที่เราไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร ซึ่งมันกำลังบอกผมว่าผมควรไปเปิด YouTube เอาละ คำบอกใบ้ใน YouTube มันก็ไม่ได้บอกใบ้หรอก มันบอกผมว่าผมต้องหันกระจกบานนี้ไปที่กระเป๋าที่อยู่บนเก้าอี้ที่เราเห็นอยู่ตอนแรก และเดินกลับและเดินทะลุไปอีกสองห้อง คุณจะเจอกับอภินิหารศาสตราวุธที่อยู่ดีๆมันก็โผล่ออกมา นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง แปด หนึ่ง มาเรามาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องใบนี้ เปิดมาเป็นดิวโดยุคสมัยพระเจ้าเหานี่กูโกรธจริงนะเว้ย มันก็คงไม่ใช่ดิวโดแบบที่ผมผมหวังไว้ ผมไม่ได้หวังนะ ผมพูดเล่น เอาละเกมจบแล้วไอ้หนูไม่ว่าแกใครไม่ว่าใครอยู่เบื้องหลัง ออกมาโชว์ตัวยกมือไว้ที่หัวและเราจะจับนายเข้าคุกสักสิบปีให้หายซ่า
A new victim has been found.
โอ้ย เพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมล่ะฮะ ไอห้องนี้เหมือนกับในผีชีวภาคแรกเลยที่จะมีเลเซอร์ฟิวฟิวและก็จะมีคนดำฟิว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 น้ำลายเต็มจอเลย โอ้ เออ ใครก็ตามแต่ฉันไม่ใช่แกแน่นอนอ่ะมันหาว่าผมเป็นฆาตกรระเบิดตึกซึ่งนั่นไม่ใช่ผมถ้าผมระเบิดตึกจริงผมจะมาเดินหัวโดดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงผมควรจะกลายเป็นซากทัทุลีไม่ก็กลายเป็นพืชอยู่แถวนั้นแล้ว ไอ้พวกนี้มันใส่ร้ายป้ายสี เพราะเราไม่ชอบพวกนี้จริงๆเลยให้ตายเลยวะ เอ้า หยุดร้องหาเหวอะไรก็ตามที่แกกำลังร้องอยู่หยุดหอนได้แล้วไอ้หนูล็อกอีกแล้วเราต้องเดินกลับและ ปิ้งไม่ปิ้งฮะเอาใหม่ ปิ้งผมคงจะไปโผล่ในร้านฟาสต์ฟู้ดแล้วก็มีผู้หญิงงามๆกำลัง ตีแขนผมอยู่แล้วบอกว่าให้ตื่น คุณกำลังฝัน และกำลังเรียกชื่อแฟนเก่าอะไรประมาณนั้นเลย ผมโอเค ผมแค่ละเมอ ใช่มีสาวปลุกผมแต่ไม่ใช่สาวงามนะเขาแก้ผ้าด้วยน่าจะเป็นผู้ชายผมน่าจะไปเดทกับสาวที่มีหำอยู่แน่ๆเลยให้ตายเลยวะบอกแล้วว่าอย่าไปเที่ยวปิงปองโชว์แกได้ของแถมกลับบ้านเลยเป็นไงล่ะอ่าได้แซนด์วิชสองเต้ากับฮอทดอกหนึ่งแท่งไอ้บ้าเฮ้ยผมไม่รู้ว่าคุณได้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะเป็นเหมือนวิดีโอเทปสยองขวัญทั่วไปตามท้องตลาดที่คุณสามารถเดินไปแล้วบอกว่าสามแผ่นร้อยหน่อยครับเจ๊แล้วเขาจะยื่นมาให้คุณไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆแล้วผมกลัวขี้หดตดหายแค่ไหนแต่แบบผมกำลังเก็บอาการอยู่ใครมีเกมแนวนี้ที่ puzzle ไม่หนามากผมสามารถเปิด YouTube หาได้ส่งมาได้เลยใต้คอมเมนต์ถ้าคุณดูจนจบนะและผมท้าเลยว่าคุณดูไม่จบแน่เพราะถ้าคุณดูจบคุณควรจะเม้นชื่อเกมสักเกมหนึ่งที่เป็นเกมฟรีเป็นเกมแนวสยองขวัญด้วยมาข้างล่างนี้แล้วล่ะขอบคุณมากฝันดีราตรีสวัสดิ์